น แต่ว่าเพิ่นก็ให้เราปิดใจ
อืม
แต่ว่าเราบ่ได้ปิดใจหั้นนะ
โดย
แล้วเพิ่นก็เลยแบบอยากร้ายอิหยังซี้แหละ
อื
โดย
ม โดย <laughs> และปัจจุบันนี้น่ะยังคุยกันอยู่บ่กับเพิ่น
บ่ได้คุยแล้ว บล็อกไปแล้ว ก็บ่ได้คุยกันเลย
อืม เป็นแนวใด จั่งแบบบ่ได้ลมกันต่อ
ก็เรื่องแบบว่าเราหาก็คุยกันเนาะ แล้วเพิ่นก็โอนเงินมาให้ เพิ่นก็บอกให้เราปิดใจ แล้วเพิ่นก็เสนอแบบว่า เออ สิให้เงินเดือนส่ำนี้ส่ำนี้
อื
แต่ว่าเราก็ยังแบบคุยกันไปก่อน
ม
เพราะว่าเราหาก็รู้จักเพิ่นประมาณได้มื้อสองมื้อเพิ่นก็โอนเงินมาให้หั้นนะ
โอ
แล้วพอเราบ่ปิดใจเพิ่นก็เลยบอกว่า
้
เพิ่นว่าเราหลอกลวงอิหยังจั่งซี้แหละ
อืม
โดยเราก็เลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ โดยทุกคนเลยพบพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาที่บ้านดงมะแงวทุกคนเลยเนาะ มาในมื้อนี้ก็มาหาสาวบัวเพิ่นคือเก่าทุกคนเลยเนาะ มามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาอัปเดต มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ เรื่องราวของความฮักเพิ่นว่าไปฮอดไสแล้ว เป็นจั่งใดเนาะ มีหนุ่มๆคนใดที่ว่าถูกอกถูกใจแล้วหรือยังเนาะทุกคน หรือว่าคุยกับไผเป็นโตเป็นตนแล้วละบ่เนาะ โดยตอนนี้ก็คือมาฮอดจอดถึงเรือนชานบ้านช่องของสาวบัวเพิ่นแล้วทุกคนเลย โดย <laughs> มื้อนี้มีโอกาสแล้วก็เวลาตรงกันเนาะ ก็เลยได้มาหาเพิ่นทุกคนเลย โดย อ่ะ จังใดก็ฝากติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ที่สำคัญ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อเนาะ พอได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย โดย ถ้าหากว่าแม่นายนภานี้ได้เว้าบ่ถูกบ่ต้องเนาะ หรือว่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหู เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดเจนจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณบ่อนนี้เนาะ โดยฝากทุกคนเว้าหลายก็แฮงยาวแฮงยืดเนาะ เข้าไปหาสาวบัวเพิ่นกันเลย
ด
สบายดีเด้อ
ี
สบายดี
<laughs> ว้าทุกคนเลยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับสาวบัวคือเก่า โอ้ เปิดกล้องมาก็สว่าง <laughs> คือดอกไผ่ย่างได้เนาะ อืม เพิ่นขาวอีหลีหลอเลยทุกคนเลย เป็นแนวใดคือว่าผิวคือดีแท้
ฮะ อ๋อ อั่น บ่ได้ค่อยออกแดด
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวตลอด
เรื่องแบบว่าพื้นฐานก็ขาวอยู่แล้วบ่
โดย เป็นคนขาวเหลือง
โดย ขาวได้พ่อได้หรือได้แม่
<laughs> ก็น่าสิได้พ่อ เพราะพ่อเป็นคนขาว
อืม
โดย
คนขาวแบบแบบแฮ่งอบแน่เนาะ <laughs> เว้าเรื่องผิวเพิ่น <laughs> ผิวดีอีหลี ที่ถามนี่อยากได้เคล็ดลับเด้อนี่ <laughs> ใช้ครีมหยังคะ
ครีม อั่น ครีมที่ทั่วไปนั่นแหละ
อืม คิดว่าใช้ครีมแบบครีมปอกครีมปรุงจั่งซี้นะ
บ่ ก็ครีมพม่าเคยใช้ตลอด ก็ครีมใช้โดนแล้ว
อืม ปัจจุบันนี้ยาใช้แล้วบ่
ก็ใช้อยู่
อืม
โดย
ซื้อได้ทั่วไปบ่
แม่น เมื่อก่อนน่ะซื้ออยู่ไทย แต่ว่าอยู่ลาวเราก็มีแล้วตอนนี้ก็เลยซื้ออยู่ลาว
โดย หลังไมค์เราจั่งเว้ากันเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> เบิ่งแหน่ทุกคนแข้งขาเพิ่นน่ะ ว้า จักสิว่าแนวใดได้ <laughs> รวมๆแล้วก็คือขาวออร่าเนาะ อืม เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ป๊าจักโมงแล้วนี่
ยังบ่อยาก
เวลานี้ก็
กินข้าวสวย
เกือบสิบโมงแล้วเนาะ
ประมาณสิบเอ็ดโมง ลางเทื่อก็เที่ยงกินบาดเดียว
อืม โดย
เพราะว่ามันบ่อยากหั้นนะ
อืม เคยกินข้าวสวยเนาะ
แม่น
มื้อหนึ่งก็แสดงว่ากินข้าวแต่สองเทื่อ
แม่น <laughs>
<laughs>
ตอนเที่ยงกับตอนแลง
คันเฮ็ดได้คือเพิ่นก็ดีเด้อทุกคนเลย หุ่นเพิ่นน้อยน้อยหนึ่งเนาะ พอดีงาม อันนี้ละ
บ่น้อย <laughs> อ้วนแล้ว ก่อนน้อยกว่านี้
ทางนี้เราเกินฮอดมื้อละสามคาบ <laughs>
อยากกินอยู่มันหักแบบว่าเราบ่อยากหั้นนะ
หิว อืม เว้าแล้วก็อาจจะเป็นความเคยชินเนาะ
โดย
เรากินได้ส่ำที่เราเคยกินน่ะคันกินเกินก็อยู่ยาก
แม่นอยู่อยู่อยู่ไทยก็แบบว่าเฮ็ดแบบซี้หั้นนะ แบบว่ากินแบบซี้
อืม
เพราะว่าเพื่อเราสิตื่นก็ประมาณบ่ายโมงเที่ยงซี้ ลุกมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนต่อ
โดย
ห้าโมงแลงก็ไปเฮ็ดงาน
โดย คือว่าตื่นแนวนั้นไปเฮ็ดงานแบบ
เพราะว่าเฮ็ดงานกลางคืน เป็นร้านอาหารตามสั่ง
อืม นอนดึกสิบ่
แม่น
ตื่นสายแหน่
โดย
อืม น่าสิญ้อนสาเหตุที่ว่าเราเคยชินเฮ็ดเวียกอยู่พู้นน่ะเนาะ เรากินข้าวสาย <laughs> พอมาอยู่บ้านเพิ่นก็
ใช่
นี่คือเก่าทุกคนนะ อืม สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไป สิเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดนี่ เวลาแบบเพิ่น อั่น ขอแบบว่า ขอเบิกเงินไปซื้อ อั่น ตะปอกตะปูจั่งซี้หั้นนะ
อืม จ้างช่างเฮ็ดหยังเกาะ
อั่น เฮ็ดตูบไว้นั่งเล่น เผื่อแบบว่า แบบหมู่คู่มาเล่นนำหั้นนะ บ่มีจนเอาผ้าข้างน่ะมันแดด
โอ
คันนั่งเล่นอ้ยู่เรือนพัดมันนั่งบ่ได้มันร้อน
โอ้ ตูบอันนี้มันอันเก่ามันก็อยากเซอยากหยังเนาะ
แม่น ฝนตกมันบ่ดีหั้นนะ
โดย ม้างเฮ็ดใหม่เลยบ่
แม่น สิเฮ็ดต่ำกว่านี้
อืม
แบบว่าบ่เฮ็ดคันไดขึ้นนะ
โดย
มันจั่งบ่อันน่ะ ย้าน อั่น เด็กน้อยตกหยังแหน่
มุงนี่เอาหญ้าบ่มุงหรือว่าแนวใด
เอากระเบื้องตัวเก่าที่มันใช้บ่ได้แล้วสิเอามามุงหั้นนะ ที่เพิ่นเจาะ
อืม
อั่น ตอนที่เมื่อก่อนน่ะมุงเรือนแล้วเพิ่นเจาะ บัดนี้เป็นรูมันมุงบ่ได้ ก็เลยเอาลงมาไว้ ไว้มุงตูบนั่งเล่น
โดย
โดย
เรามันเป็นรูใช่มันบ่รั่วบ่ซะ
ก็บ่รู้ว่า เพราะว่ามันเป็นรูเท่าแต่ปลายมัน แต่ว่ามุงเรือนนี่มันบ่ได้ เพิ่นว่ามัน มันบ่งามหั้นนะ
อืม เลยเอามาปลูกกระท่อมไว้นั่ง
แม่น
เล่นเนาะ
บางเทื่อก็สิเอาไว้ปลูก อั่น ร้านขายเครื่องซี้หั้นนะ
อ๋อ โดย พอเฮ็ดกระท่อมใหม่แล้วสิลงมาขายเครื่องอยู่นี่เลยบ่
จักแม่เพิ่น แม่เพิ่น เพิ่นบ่ค่อยอยากลง แต่ว่าอันนี้ก็ปลูกไว้หั้นนะ เผื่อแบบว่าอนาคตมีทุนหลายก็สิขาย ข้อยก็สิลงมาขายอยู่นี่หั้นนะ แบบขายหลายหลายอย่างซี้หั้นนะ
อืม
โดย
บ่ทันได้ขายก็ไว้นั่งเล่นก่อนนี่แหละเนาะ
แม่นเอาไว้นั่งเล่น
<laughs> ไคแน่แต่เพิ่นมีร่มบักมี่กับอันต้นอันนี้เนาะ ต้นไผ่
โอ้ ตอนบ่ายบ่ายนี่แดดบ่ได้เว้า
อืม
เอาจนเอาผ้ามาขัง <chuckles>
<laughs> มาพ้อเพิ่นจับเจือมื้อนี้ คิดว่าเอ้ยสิไปไสน้อว่าคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้อะ
ว่าบ่ได้ไปไส ตอนแรกว่าสิไปโม้บุญ พอดีให้แม่เพิ่นไป
อืม มีงานบ่ในบ้าน
โดย งานแจก
โอ้ งานบุญแจก
โดย
เฮ็ดบุญทางนี้เพิ่นก็แบบครบงานคือกันบ่
ก็แล้วแต่บางคนมีเพิ่นก็งัน บางคนก็บ่งันหั้นนะ
อืม
โดย
เฮ็ดแบบเผากองบุญธรรมดา
แม่น <chuckles>
<laughs>
ก็ ก็สิมีเปิดตู้เปิดหยังเล็กเล็กน้อยน้อย
โดย
โดย
เป็นพี่น้องกันบ่กับคนที่ว่าเฮ็ดเรือนบุญ
บ่
อืม
บ่ได้เป็น แบบคนในบ้านนี่นะ
คนในหมู่บ้านเดียวกันซื่อๆเนาะ
โดย ข้อยบ่มีเอื้อยน้อง <chuckles>
เอ้า คือมาสร้างว่าแท้
เอ้า บ่มีเอื้อยน้องอีหลีใด แม่ แม่เพิ่นก็เป็นลูกสาวผู้เดียว แบบในครอบครัวนี่มีกันเท่านี้
อื
บางเทื่อข้อยก็ยังคิดเลยว่า
ม
ถ้าแบบ แบบว่า เออ เราก็บ่ได้แบบว่านี่แม่เพิ่นเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่เพิ่นบ่อยู่หั้นนะ คันเรายังบ่มีครอบครัว จักเราสิอยู่จั่งใด เราก็ต้องอยู่กับลูก เพราะว่าบ่มีเอื้อยน้องเลย
อื
แม่เพิ่นก็เป็นลูกสาวผู้เดียว
มโดย เพิ่นเป็นคนบ้านนี้บ่แม่
เพิ่น จักอยู่บ้านใดก็บ่รู้ แต่ว่าแบบแม่เพิ่นก็มาอยู่นี่ก็เสียแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีเอื้อยน้องหั้นนะ
โอ้ โดย
แบบว่าเอื้อยน้องเพิ่นก็มีทาง ทางแม่เฒ่าพู้น แต่เขาแบบว่าเขา เพิ่นเป็นคนมีคนมั่ง เพิ่นก็บ่ได้มาวุ่นวายนำเรา
อ๋อ
โดย
บัด อั่น พี่น้องทางพ่อเดะซะ
น้องทางพ่อก็บ่มี ได้ยินเพิ่นเล่าให้ฟังแต่ข้อยยังน้อยว่า เพิ่นว่า อั่น เพิ่นหนีปฏิการมาแล้วก็มาเห็นกันแม่อยู่บ้านดงบักงิ้วนี้
อ๋อ
ก็เลยได้เอากัน
อื มโดย นั่นคือสาเหตุที่ว่าแบบบ่ได้มีพี่มีน้องหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่เนาะ
บ่มี แม่น บ่มีเลย ก็มีกันเท่านี้
มีแต่แม่นี้
โดย
อ๋อ คันนั้นก็อยู่กับลูกกับเต้านี่แหละเนาะ
แม่น
<chuckles> อยู่นำบ้านนำเมืองนี่ล่ะ
แม่น
อืม คิดว่าเป็นพี่น้องใกล้เคียงกันซี้ดอก
บ่ เป็นคนในบ้าน เรือนใกล้กันซื่อ
โดย อะ เป็นจั่งใดน้อมาพบมาพ้อสาวบัวมื้อนี้มีหยังสิอัปเดตสู่ฟังบ่
ก็ยังคือเก่า
<chuckles>
ยัง ยังบ่มี เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ค่อยคุยกับไผนะ
อืม เป็นแนวใดช่วงนี้มีเวียกเฮ็ดบ่
ก็แบบมี อั่น มีแบบว่าผู้ชายผู้หนึ่งเนาะเข้ามาก็เลยแบบเฮ็ดให้เราแบบลบเลยหั้นนะ คือแบบบ่อยากคุยกับไผเลย คือแบบย้านว่าเพิ่นคิดว่าเราสิหลอกสิลวงเพิ่นหั้นนะ เราก็เลยบ่อยากคุยกับไผเลยตอน
เอ้า
คือแบบ แบบย้านหั้นนะ ย้านคิดเพิ่น ย้านเพิ่นว่าเราหลอกเพิ่นอิหยังซี้หั้นนะ
โดย เข้ามาแบบใดก็คือความหมายนี่แบบว่าเจ้าน่ะกำลังลมกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่
โดย แม่น แต่ว่าก็
อ๋อ
ก็บ่ได้ลมกันแล้ว บ่ได้ลมกันแต่โดนแล้ว
เอ้า
โดย เพราะว่าเราก็ตัดออกไปเนาะ
<chuckles>
คือแบบเพิ่นคิดว่าเรา อั่น สิหลอกเพิ่นอิหยังซี้หั้นนะ
อ๋อ คือตอนนั้นน่ะเจ้าเจ้าตั้งใจว่าลมกับเพิ่นคนเดียว
เพิ่นว่าเราหลอกลวงเพิ่น แม่น แต่ว่าเพิ่นก็ให้เราปิดใจ
อืม
แต่ว่าเราบ่ได้ปิดใจหั้นนะ แล้วเพิ่นก็เลยแบบอยากร้ายอิหยังซี้แหละ
โดย อื
โดย
ม โดย <chuckles> และปัจจุบันนี้น่ะยังคุยกันอยู่บ่กับเพิ่น
บ่ได้คุยแล้ว บล็อกไปแล้ว ก็บ่ได้คุยกันเลย
อืม เป็นแนวใดจั่งแบบบ่ได้ลมกันต่อ
ก็เรื่องแบบว่าเราหาก็คุยกันเนาะ แล้วเพิ่นก็โอนเงินมาให้ เพิ่นก็บอกให้เราปิดใจ แล้วเพิ่นก็เสนอแบบว่า เออ สิให้เงินเดือนส่ำนี้ส่ำนี้
อื
แต่ว่าเราก็ยังแบบคุยกันไปก่อน
ม
เพราะว่าเราหาก็รู้จักเพิ่นประมาณได้มื้อสองมื้อเพิ่นก็โอนเงินมาให้หั้นนะ
โอ
แล้วพอเราบ่ปิดใจเพิ่นก็เลยบอกว่า
้
เพิ่นว่าเราหลอกลวงอิหยังจั่งซี้แหละ
อืม
โดยเราก็เลยบอกว่า เอ้า หลอกจั่งใด เพราะว่าถ้า ถ้าข้อยขอเงินอ้ายว่า เออ อ้ายต้องให้ข้อยเงินเดือนส่ำนี้ส่ำนี้หั้นนะ
โดย
เพราะฉะนั้นส่ำนั้น ถ้าข้อย ข้อยเว้าออกไปก็คือแบบ ก็ถือว่าข้อยหลอกอีหลี แต่อันนี้ข้อยก็บ่ได้ขอหั้นนะ แบบเพิ่นโอนให้เอง
อืม เพิ่นเป็นคนเสนอให้เอง
แม่นแต่ก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นอิ อิดูสงสารเราหั้นนะ
โดย
ก็เข้าใจ แต่ว่าเราหาก็คุยกันเนาะ สิให้ปิดใจเลยมันก็ เราก็ต้องเบิ่งกันไปก่อน คุยกันไปก่อนจักอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์จั่งซี้หั้นนะ
โดย
อันนี้เราหาก็คุยกันสองมื้อหนึ่ง
ยังบ่ทันรู้ซ้ำเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดหรือว่า
แม่น โดย
ครอบครัวอยู่กันจักคน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
แม่น โดย
หรือว่าเพิ่นเสนอให้ฟังแล้วบ่ เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้ว
ก็เพิ่นก็เว้าหั้นแหละ เพิ่นว่าสิให้เงินเดือนส่ำนี้ส่ำนี้หั้นนะ แต่เราก็ยังบ่ได้แบบว่า เราก็ยังบ่ได้แบบ ยังบ่ได้ตอบรับหั้นนะ
โดย
เพราะว่าเราเพิ่งคุยกัน แล้วเพิ่นก็ยังแบบ แม่นอยู่เพิ่นโอนเงินให้ แต่ก็ยังบ่ได้แบบว่าให้เต็มเดือนจั่งซี้หั้นนะ แบบ
อ๋อ
เราก็คุยแบบบ่เข้า สงสัยบ่ถูกชะตาเพิ่นหรือบ่เข้าหูเพิ่น เพิ่นก็เลยแบบอยากร้าย
อ๋อ
เว้าคำบ่ดีกับเรา
โดย
เราก็เลยบล็อกไปเลย
โดย
บ่คุย
เว้าง่ายง่ายคือสาวบัวนี่ก็ยังบ่ทันมั่นใจ
แม่น
กับเพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าหาก็รู้จักกัน
โดย
<chuckles> แต่ว่าเรื่องหน้าตาอิหยังนี่ได้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว โดย
อืม เป็นแนวใดซะแบบรูปร่างหน้าตาเพิ่นนี่แบบ คันว่ารู้จักศึกษากันไปโดนโดนนี่ก็พอสิใช้ชีวิตคู่นำเพิ่นได้อยู่บ่
ก็ เบิ่งทรงก็คือสิบ่ได้ดอก เพราะว่าแบบเพิ่น อีกอย่างเราก็บ่มักคนกินเหล้าหั้นนะ
อื
เพิ่นเป็นคนแบบถ้าเลิกงานมาเพิ่นก็สิกินเหล้าจั่งซี้
ม โดย
โดย
การที่ว่าบ่ได้นี่แบบบ่มักในการที่ว่า
แม่น
การอิหยัง เพิ่นเอิ้นหยัง เพิ่นมักกินเหล้ากินเบียร์เนาะ
โดย
แบบรู้
แต่เพิ่นก็คือสิบ่กินดุดอก แต่ว่าเราก็บ่มักผู้ชายที่ว่าเว้าคำแบบบ่ให้เกียรติเราหั้นนะ
โดย บ่มักนำคำเว้าเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเรื่องรูปร่างหน้าตานี่บ่ได้ติ
อือ บ่ บ่ติ เพราะว่าเพิ่นอายุหลายเราก็บ่ได้เลือกหั้นนะ เราก็บ่ได้แบบว่า เออ เพิ่นจะต้องหล่อจั่งซี้ ขอให้เพิ่นแบบว่ารักเรา แบบรักครอบครัวเราได้ ตอนแรกเพิ่นก็คุยดีดีเดะ
อืม
คุยดีอีหลี
โดย
พอ พอแบบเราเว้าว่าบ่ปิดใจเพิ่นก็แบบ อยากคือแบบโมโหอิหยังซี้แหละ
โดย ตอนแรกเพิ่นอาจจะคาดหวังเนาะ
แม่น
คาดหวังกับเราเกินไปหั้นนะ แบบว่า เพิ่นอาจจะคิดว่าถ้าเราสั่งให้ปิดใจ เราก็คงสิปิดเพื่อเพิ่นเลยอิหยังประมาณนี้เนาะ
แม่น แต่เพิ่นก็คุยกับ เอฟ ซี อยู่ เอฟ เอ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง คือแบบว่าเพิ่นก็ดี เพิ่นว่าหั้น แบบคุย คุยกันก็ดีกับยูทูบเบอร์น่ะ
อืม
แต่ว่ากับเราน่ะแม่นตอนแรกหั้นดี พอแบบมื้อนั้นก็เลยแบบ ก็เลยบล็อกตั้งแต่มื้อนั้นเลย
อืม โดย ๆ เว้าแล้วคนเราการเว้าการจาดีก็กับบุคคลที่บ่ได้อยากร้ายเนาะ <laughs> คันว่าเพิ่นได้ผิดใจเพิ่นหรือว่าเพิ่นบ่ถูกชะตาบ่มักคำ
ก็เลยบ่ได้คุย โดย
แบบว่าเว้าแล้วก็ผิดใจแหล้วนะเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิบ่เว้าดีนำ อืม <chuckles> แต่ปัจจุบันนี้น่ะคืออยู่ล้าล้าบ่ได้คุยกับไผ
ก็มีอยู่คุยคนหนึ่ง แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ เราก็ยังแบบบ่ได้แน่ใจหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ข้อมั่นใจอิหยังกับเราหั้นนะ ก็แค่แบบคุยกันไป
โดย
โดย
คุยกับคนคนนี้โดนแล้ว ได้จักอาทิตย์แล้ว
โอ้ โดนแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังให้ความหวังเราอยู่ แต่ก็ฟังเบิ่ง แต่ถ้าภายแบบว่าเพิ่นว่าสิให้เราแบบได้ในสิ่งที่แบบเพิ่นสัญญาไว้หั้นนะ ภายในเดือนนี้
โดย
แต่ถ้าบ่ได้ก็คือแบบเราก็ ก็คือสิแบบตัดเลยหั้นนะ
อืม
โดย เพราะว่าเราบ่มักคนแบบมาสัญญาหั้นนะ สัญญาแล้วต้องเฮ็ดให้ได้ แต่ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ต้องเว้าอิหยังประมาณนี้
โดย
โดย
เพิ่นให้คำมั่นสัญญากับ อั่น สาวบัวนี่แบบใด แบบสิมาขอมาแต่งซี้บ่
เพิ่น สิมาแบบสิส่งเลี้ยงดูอิหยัง แล้วเพิ่นก็สิมาบัดทีนี้หั้นนะ โดย
อ๋อ
เพิ่นสิให้แบบว่าให้อยู่กับแม่ เพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดงานหั้นนะ ว่าให้อยู่กับครอบครัว
อืม
เพิ่นว่าให้อยู่บ้าน
โดย
โดยให้อยู่กับลูกกับแม่เพิ่นว่า
โดย
แต่ตอนแรกเพิ่นว่าถ้าแบบอ้ายเฮ็ดบ่ได้ก็คือแบบก็คุยกันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าน้องก็คือต้องไปเฮ็ดงานคือเก่า
อ๋อ
ก็ ก็บอกเพิ่นจั่งซี้
<laughs> เพราะว่าเราก็คือสิอยู่ต่อไปบ่ได้ อยู่บ้านมันบ่ได้มีเงินเดือนเนาะ
แม่น แม่น เราก็บ่ได้มีรายได้เข้าหั้นนะ เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่บ้าน
โดย เราก็ต้องออกไปหา
หาคือเก่า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
แม่น
อือ
เพราะว่าเรือนชานก็ยังบ่แล้วบ่ทั่ว แบบยัง ยังบ่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์หั้นนะ
โดย
ก็เลยสิไปหามาเฮ็ดเรือนคอกเรือนครัว
แต่ว่ารอพังภายในเดือนนี้บ่
โดย
อืม <chuckles> เป็นจั่งใดก็ติดตามต่อไปเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้ว <chuckles>
โดย
คันสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเว้าก็สิคุยกัน ยังคุยกันได้คือเก่า
โดย
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แม่น
รักแพงกันไว้
แม่นแล้ว
<chuckles> ดีกว่าชังกัน
แม่น
อืม แต่คือสาวบัวนี่ตัดสินใจไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดนี้
แม่นแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
ได้ยืมเงินเจ้ อั่น ประมาณห้าพัน ติด ยังติดหนี้เพิ่นหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ก่อนสิมาน่ะเอาเงินเพิ่นมาก่อน
แม่น ตอน ตอนขึ้นมานี่
โดย
เพราะว่าตอนแรกหั้นสิลงไปเฮ็ด ลงไปเฮ็ดงาน เพราะว่าเฮ็ดบัตรไว้หั้นนะ
โดย
เฮ็ดบัตรแรงงานไว้
อื
แล้ว แล้วเราก็บ่มีเงินเนาะ
ม
เพราะว่าตอนนั้นเรายังคาถ่ายคลิปอิหยังจั่งซี้แหละ
โดย
โดย
เจ้าขึ้นมาน่ะเอาค่ารถบ่ นำเจ้น่ะ
แม่นแม่น อั่น
อ๋อ
เบิกนำเพิ่นแบบยืมนำเพิ่นก่อนนะห้าพัน
อืม เอาเงินล่วงหน้าว่าซั้นซะเนาะ
แม่น แต่ถ้าแบบคันเราบ่ได้ลงไปเฮ็ดงานก็ต้องโอนไปใช้หนี้เพิ่นจั่งซี้
ก็ อืม โดย ตอนที่ขึ้นมาก็ยังกะว่าสิลงไป กลับไปลงไปอยู่
แม่น แม่น
อืม พอขึ้นมาแล้วก็
อือ
มันก็บ่คือเราคิดเนาะ <chuckles>
โดย
อยู่ไปเรื่อยๆ พังเบิ่งหั้นแหละทุกคนเลย ก็คือ ตั้งแต่นี้ต่อไปยังแบบยังสิเปิดรับคนใหม่เข้ามาอยู่บ่
ก็ เราก็ยัง ตอนนี้เราก็ยังแบบว่า เราก็ยังบ่ได้ปฏิเสธเนาะ ก็คุยได้ เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ข้อผูกมัดอิหยังกับเราหั้นนะเราก็คนที่แบบหนุ่มหนุ่มคนใดที่แบบว่าอยากคุยก็คุยได้หั้นนะ
โดย
แบบคุยกันบางเทื่อถูกใจกันก็บ่แน่
อืม ก็ยังหนุ่มๆทุกคนยังมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
โดย
อ๋อ โดย ไผที่ว่าสนใจมักฮักเนาะ
โดย
<chuckles> สนใจอยากโอ้อยากลมนำเพิ่นก็ทักเข้ามาทำความรู้จักลมกันได้คือเก่าเพิ่นว่าเนาะทุกคน เพิ่นก็บ่ได้ปิดกั้น <chuckles>
โดย
อะ โอเคทุกคนเลยเนาะ มามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายมาอัปเดตเรื่องราวความรักของเพิ่นนั่นแหละว่าไปฮอดไสแล้วเนาะ หรือว่ามีหนุ่มคนใดที่ว่าถูกอกถูกใจแล้วหรือบ่ <chuckles> ก็ได้คุยกันกับเพิ่นไปแล้วเนาะ ก็คือในคลิปนั่นแหละทุกคนเลย ตามที่เพิ่นเว้าไปก็ลองเข้ามาเบิ่งมาชม <chuckles>
โดย
ว่าเป็นจั่งใดเอ้า สำหรับคลิปนี้แม่นายนภากับสาวบัวก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าทุกคนเลย
โดย
ขอกล่าวคำว่าสบายดี